สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้การ์ดแลนของ Epson นะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดแลนสำหรับ printer LQ 2190นะครับ2090 590นะครับใช้ตัวเดียวกันหมดนะครับเป็นแบบนี้นะครับหรือจะเป็นการ์ดแลนแบบตัวเล็กนะครับเป็นการ์ดแลนที่ใช้กับเครื่อง printer TMU 220นะครับเป็นรุ่น A รุ่น B ใช้ตัวเดียวกันนะครับอยากจะรู้ว่าการตั้งค่า IP address หรือการจะดูว่าเครื่องตัวการ์ดแลนเนี่ยตั้งค่าเป็น IP address อะไรมานะครับมีวิธีการเช็คอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปโหลด driver ตัวนี้นะครับ EpsonNet Config นะครับตัวนี้นะครับ แล้วทำการติดตั้ง install ครับ หลังจากนั้นเรากด refresh ไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น printer รุ่นไหนนะครับ ที่เราเสียบการ์ดแลนของ Epson อยู่ครับเขาจะโชว์มาเลยครับ อย่างตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังเสียบการ์ดแลนเชื่อมต่อกับ TMU 220 อยู่นะครับเขาก็จะโชว์ IP address เก่าค่าเดิมที่เขาตั้งไว้นะครับออกมานะครับ อันนี้เป็น MAC address เป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ วิธีการเข้าไปรีเซ็ตก็ง่ายมากนะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แต่พอดีการ์ดแลนตัวนี้มีการตั้งค่า password ไว้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องปริ้นของลูกค้านะครับ ผมก็จะไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการ์ดแลนที่เป็นการ์ดแลนที่ใหม่ๆ หรือว่าเป็นการ์ดแลนที่ไม่ได้ตั้งค่า password ครับ เราจะสามารถเข้าไปเซตตัว IP address ได้ครับ หากเพื่อนๆไม่สามารถหาสั่งซื้อการ์ดแลนแบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อ Print Server แบบนี้ได้ครับ Print Server NP 330 NW นะครับ สามารถปริ้นผ่านระบบ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อเครื่องปริ้นรุ่นเก่าของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นที่เป็นแบบ Dot Matrix Printer Laser Printer หรือ Inkjet Printer นะครับ ขอแค่มีช่องเสียบสาย USB นะครับ เอามาเชื่อมต่อกับ Print Server ตัวนี้นะครับ มีช่องเสียบสาย LAN นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบ LAN ได้นะครับ หรือสามารถตั้งค่าผ่าน Wi-Fi ได้นะครับ Print Server ตัวนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อช่องทางทุกช่องทางครับของ ซีอีโอตู๋ และ CS Solution Print ได้นะครับ